สวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ ไฟสปอตไลท์ STEDI นะครับ รุ่น C-4 Work นะครับ ดวงนี้นะครับเป็นลำแสงแบบฟลัดนะครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จกันเมื่อเย็นนี้เอง ลำนี้นะครับจะเป็นเรือ Stacer นะครับ สามเจ็ดเก้า Pro Line นะครับของน้าปุ้ยนะครับแห่งทีมบาลานซ์นะครับโคราช เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า จากที่มืดๆขนาดนี้ถ้าเปิดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ลองดูครับ สว่างมากนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยนะครับ และเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ทุกเส้นทางในสายน้ำของนานาทุกท่านนะครับ นานาท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามที่เพจบางพลีโบ๊ทคลับได้เลยนะครับ สำหรับไฟสปอตไลท์ STEDI นะครับ เป็นไฟสปอตไลท์ที่ผลิตโดยโรงงานออสแลมนะครับ ที่ประเทศออสเตรเลียแท้นะครับ สินค้าคุณภาพดีรับประกัน สอง ปีนะครับ เสียหายจากการใช้งานปกติ ยินดีเคลมดวงใหม่ให้เลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับนานาทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ